น้ำมันพรายสองพี่น้องตายท้องกลมนะครับ ได้สามีคนเดียวกันนะครับ ตายในเวลาไล่ๆกันนะครับ ของเก่านะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ ฝาดำเทียนขาวนะครับเพื่อนๆ การไหลของเทียนนะครับ การหยดของเทียนนะครับ ไหลมาเอามาให้เพื่อนดูนะครับ นะครับสองพี่น้องตายท้องกลมนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับเพื่อนๆ เอามาให้ได้ดูกันนะครับ สองพี่น้องตายท้องกลมนะครับเพื่อนๆนะครับ ได้สามีคนเดียวกันนะครับ ตายในเวลาไล่ๆกันนะครับ มีดวงจิตของลูกด้วยนะครับเพราะตายท้องกลมนะครับ มีดวงจิตของสองพี่น้องแล้วก็ดวงจิตของลูกสองคนนะครับเพื่อนๆดูความเก่าของสายสิญจน์นะครับ ปู่อ้วนเสียปีสองหกนะ น้ำมันนี่สี่สิบกว่าปีนะเพื่อนๆนะ ดูความเก่าของสายสิญจน์นะ ขวดใหญ่ๆนะ ฝาดำเทียนขาวนะ ครับ ครับมาให้ได้ดูกันน้ำเต็มๆนะครับเพื่อนๆสองพี่น้องท้องกลมนะครับ ใครสนใจก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม นะครับ ผมมนครับผมครับ